โอ้ขี้เหอะมาเทิงๆมัน ไหลวินๆๆมาเลย ขี้เหอะหลายครับเว้ยโอ้น้ำคือขุ่นเนาะมื้อนี้มา มื้อนี้คือน้ำขุ่นแท้ เป็นสันใด หลังแรกเป็นได หลังแรกหมานบ่ หลังแรกคือมิดแท้ เออ พอได้พอได้ พอได้สดสดสาดอยู่ หลังแรก ปลามีแต่ใส่ พอดีเลยมื้อนี้ ได้ใส่ซ้ำนี่โก้แล้ว โอ้ยหาแย่งขาดลืม หาแย่งขาด บ่ตีบ่ตึก อ่ะ เฮ้ยพี่น้อง เอิ้ง เอ้ย พี่น้องเอ้ย สาดสาดดุงเด้งดุงเด้งพี่เจ้า เอาเดี๋ยวมาเนี่ย เอาแยงขามั่งพี่เนี่ยนี่เออยกขามั่ง เออ อ่ะ ที่มื้อนี้บ่ปานใดเว้ย แต่ว่านี่ หลังนี่ที่เด็ดเลยอ่า เรื่องหลังข้างในอีกสองสามหลัง หลังที่เด็ดเลย แต่หลังนี้บ่ปานใดมื้อนี้ สามอยากอยู่บ่ ตัวใหญ่นะ อันนี้ตัวใหญ่เนี่ยต่ำตึกตักตึกตักอยู่นี่ หลังนี้ส่งตัวตึงเติบอยู่ครับมื้อนี้ เป็นสิต่ำต่ำตึกตักตึกตักเบิ่ง พี่น้องเอ้ยเพิ่น ฮะ เฮ้อ โอ้ยตำปลาเป่าเนาะ อ่ามึงเอ้ยปลาเป่า ว่ามันปลาใหญ่ให้แถมปลาเป่า ปลาเป่าดิ้นแห้งแท้ ปลาเป่า
กินได้บ่ครับปลาปักเป้านี่
ปลาเป่ากินบ่ได้ครับ ใบมิจะเอา ลูกขิมมาจากไหนนิดหน่อยเหรียญ
เอาเดี๋ยวหน่อย
เป่าลูกโป่งให้หน่อยเหรียญ ปลาปักเป้ากินไม่ได้ มันเมามันเบื่อ อันนี้ อันนี้ก็ที่เด็ดอยู่ เดี๋ยวเว้ย เออ พี่น้องเอ้ย เห็นเด้งเด้งเด้งครับเปิด ในการ ใส่ไงอยู่ บ่ปานใดมื้อนี้ อันนี้บ่ปานใด ถ้าเก่าแถวนี้ไปนี่นี่อ้าอ้าอ้าเลย หลังละเป็นโลเป็นโลมื้อนี้บ่ปานใดแสดงว่าน้ำอยู่แล้ว น้ำก็มีผลคือกัน น้ำขึ้นนี่ปลาแล่น ถ้าน้ำลงนี่ปลาบ่ค่อยอยาก ปานใด ถ้าน้ำขึ้นนี่ได้การโลด ปกตินี่นะสองสามหลังอยู่เด้ ที่เด็ด หญิงจะเป็นจังได อ่ายังโอเคอยู่ ยังรักษาสถิติอยู่ ไม่ หลังนี้พี่น้อง โอ้ออกอ่ะโอ้หมดมือออกเลยวะ หลังนี้ที่เด็ดเลยพี่น้องเอ้ย เอิงพูดโอ้แมวใหญ่เลย พูดพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ ปลานะ ไปเก่ง แม่บักใหญ่เลยพูด เอาจากผากเลยพี่น้องเอ้ย เห็นเด้งเด้งเด้งครับ เป็นยังรักษาระดับอยู่หลังนี่ มาตรฐานอยู่ โอเคเลย โอ้ตัวบักใหญ่เป็นของของใหญ่ จากหลังนี่หาหลัง หาหลัง หลังนี่บ่บ่มีล่างเป็นไดเนาะหลังนี้บ่มีตา บ่มีตาบ่มีล่าง โอ้ หลังนี้ได้การนี้เก่า ตัวนี้บ่มีล่างบ่มีตาติ โอ้ จะใส่ใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ย เอ้ย อ่ะ แต่ก็บ่ปานใด ว่านเขาหลายกว่านี้ว่าน ว่านนี่อ้าอ้ากว่านี้ มื้อนี้บ่ปานใด อันนี้เป็นมุดที่นี่ อันนี้ก็เด็ดคือเก่า ใช่ปะ เอ้ย เฮ้ย น้องเอ้ยคน อ่ะ จากขาคือเก่าอีกพี่น้อง เห็นน้องเด้งน้องเด้ง ใส่ใหญ่ๆแน่มื้อนี้มื้อนี้ใส่ตึงแน่ ภาษาอีสานว่าตึงแน่ เป็นโตปลาแน่หน่อยถ้ากินตัวน้อยๆมื้อนี้ในการอยู่ สองสี่หกเจ็ดเจ็ดหลัง ผมว่านี่เจ็ดหลังมีละห้าโลละมื้อนี้เจ็ดหลังยังบ่ทันได้ ประมาณสามโลนี่นะ เป็นหยัง ยังอีกเครื่องทาง กำลังไปเครื่องทาง ผมใส่มื้อนี้สิบเจ็ดหลังครับทั้งหมด สิบเจ็ดหลัง แล้วอีกสิบหลัง ลองเบิ่ง สิบหลังอีกสิบหลัง อันนี้คือปากห้วยบางโกย นี่เบิ่งสะพาน สะพานข้ามระหว่างเขมราชกับบ้านโพเมือง เอื้อนห้วยบางโกยครับตัวนั้น ปากห้วยบางโกยไหลลงโขง โอ้หลังนี้ก็โอเค บางโกยห้วยบางโกยไหลลงโขง อือ นี่ก็ไปเก่งเลยมันนี้โอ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 ้ ขึ้นก็ แปรงทำความสะอาดอยู่แค่นอกเนี่ย นี่แปรงทำความสะอาดตุ่ม อันนี้ก็ยังมีอยู่พี่น้อง เต็มดึกๆอยู่อยู่ เฮ้ย คือเก่า พี่น้อง เก่าคือเก่า
หลังเท่าไรครับนี่
นี่ หลังที่แปดบ่ สองสี่หกเจ็ดแปดเก้าหลังที่เก้า เก้าหลังพี่น้อง
ถึงทางแล้ว
เออ เก้าหลัง บ่ปานใดบ่ปานใดมื้อนี้ เก้าหลัง ยังบ่ปานใด ผมว่าเนี่ยเก้าหลังต้องบึ้มกว่านี้แหละ เพราะว่าน้ำน้ำมันขึ้นมื้อนี้น้ำอยากนิ่งนะคันเป็นแนวนี้ ถ้าน้ำขึ้นนี่ได้การพี่น้อง แต่ยังว่าอยู่ในมาตรฐานอยู่ อือโอ้มันจะปลาอีเก่งแมวไงมื้อนี้ครับพี่น้องพี่น้องเอ้ย ปลาอีเก่งครับแมวไงเลย มีแต่ปลาแบบนี้ เอ้ย ปลาอีเก่งปลาอีเก่งปลาเปลี่ยนพุ่นนะ การในการ สำหรับผู้ มักก้อยมักเก่งอยู่เหมาะที่สุดนะ ทางนี้เมื่อวานบ่ปานใด มื้อนี้เป็นได โอ้ยังมีอยู่มื้อนี้ เมื่อวานหลังนี้บ่ บ่ได้การมื้อนี้ได้การ โอ้ย ได้การได้การพี่น้อง เป็นปลาน้อยเป็นปลาน้อย คือ อื้อหือ สวดสวดน้ำขาวจากผากเลย พี่น้องเอ้ย ปากห้วย ปากห้วยบังโกย นะ ข้างในก็มีคนใส่ไปเนี่ยเข้าไปข้างในนี่ ที่ข้างล่างก็ใส่ต่อเข้าไปอีกก็มี ข้างใน เปลี่ยนใส่ต่อเนื่องเข้าไป โอ้หลังนี้ คือมิดแต่ว่า หลังนี้คือ อ่ะ ยังมีอยู่พี่น้อง โอ้โหมิดเด่น โหมิดเด่น ก็ยังมีอยู่ ยังได้เต้นดุงดิงดุงดิงอยู่ ภาษาตุ่มมาพ่อได้เท่คือ พ่อได้เท่อยู่ มีหลายคนถามเลยว่าใส่ ใส่เหยื่ออะไรผมเนาะ สูตรผมนี่เป็น รำคั่ว รำคั่วกับข้าวเปลือกคั่ว นะครับ กับ หัวอาหารหมู หัวอาหารหมูน้อยถ้าไม่มีหัวอาหารหมูก็ เป็น หัวเชื้อ หัวเชื้อกล้วยหอม อ่าผมใส่สามสี่อย่างนี่ แล้วแต่มือได้หาได้ มื้อนี้ใส่หัวเชื้อกล้วยหอม กับ ลำคั่ว กับข้าวเปลือกคั่ว มันต้องเอิญคั่วข้าวตอกแตกนะครับ ข้าวเปลือกคั่วให้เป็นข้าวตอกแตก คั่วเพราะมันหอมๆจะคั่วมันจะคั่วมันไหม ทำไมมันขิว อ่ะสูตรสูตร สูตรทำ ลังมองกะ กิ่งเขาจี้แล้วแต่สูตรไผสูตรมันครับ แล้วแต่พื้นที่ สูตรไผกับสูตรไผ คือลางคนเขาบ่บอกในสูตร สูตรห้ามสูตรอย่างนี้เขา เขาบ่บอกเขาเอาไว้ โอ้เขามาในโขงคือมิดแท้ โอ้เขามาในห้วยคือบ่มี เอ๊ะ ปลาอยู่ปากโขงโอ้บ่มีเลยหลัง ปลาอยู่ปากห้วยอยู่โขงพุ่นบ่ เขามาห้วยบ่มีเลยหากค่ำเลยหลังนี้ บ่มี ไม่มีเออ มันมีอยู่บ่หลังนึงมัน มันมีอยู่บ่หลังนึง มีอยู่บ่ ใส่ได้บ่ มันใส่หมดซ้ำนี่ ไปอีกข้างนอก อยู่ข้างนอกพุ่น เห็นปลอมบ่ โอ้ยใส่หม่องใส่หม่อง เปลี่ยนหม่องกลางเลยเด้อ ใส่อยู่บ่ตุ้มมื้อนี้ เป็นไดครับ มื้อนี้บ่ปานใดมื้อนี้ เออ โอ้ ตัวนี้ว่าปันได น้ำอยากอยู่หรอวะยังวะ ขึ้นอยู่บ่ สองสี่หก แปด สิบสิบสองสิบสาม เอ๊ะมีมีมีปอมบ่อยู่หั่น เห็นบ่
มีอยู่แดงๆอยู่
บ่แม่นปอมแดงโฟมแบบนี้ไหม
โฟมบ่มี มีแต่ถุงแดง
บ่มีถุงแดงบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ ใส่พี่บัดนี้ เสียนมอง แต่ว่ายามมองใส่มองสุดปัดพุ่นเลย ใส่ห่วยเข้าไปใน อันนี้คือปากห้วย
กลับลำเรือมันคือยาวกว่าห้วย <laughs> ห้วยแคบๆครับเรือบักยาวหนึ่ง
ปากห้วยบางกรวยมันขึ้นนี่พูน น้ำมันขึ้นพูนปลายไม้พุ่นเด้ เออ พูนพูนปลายไม้ต้นนั่นนั่นนั่นต้นมันนี่นี่เนี่ยต้นยุคนั่นเนี่ยพูนละ ปลายไม้อุ้มนี่ก็สิเหลือแต่ปลายต่ำก่อม มันขึ้นนะครับ จะน้อยน้ำเดือนช่วงเดือน กันยาตุลานี่ พูนละปลายไม้พูนละ อันนี้น้ำมันกำลังเข่าห่วยเท่าไหร่ นี่ปลายไม้ซุ้มนี่ท่วมแล้วนะนี่ ต้นอันพักกุมต้นน้อยๆสองสามต้น ท่วมหมดให้มันขึ้น เดี๋ยวนะ หมุนออกหมุนออกไม้นี่ไม้เด็ดเด้นี่ เฮ้ย เดี๋ยว เอาไป เราจะเปิดให้เบิ่ง เปิดข้างใน เปิดให้ดูข้างใน เอา ไปเบิ่ง เบิ่งดู ข้างพี่น้องเอ้ย ป่าไม่จะใส่งามๆ เงี้ยงมาที่ ไม้เด็ด ที่จริงบางนี้จะเป็นไฟเข่งตัวบางนี้ มันนี้บ่ บ่เป็นไปตามเป้า ปานใด เห็นไหม นี่ หัวเชื้อกล้วยหอม สูตรใส่ อันนี้หาซื้อน้ำน้ำร้านเบ็ดทั่วไป ร้านฟิชชิ่ง ได้ บางคนก็หัวเชื้อใบเตย บางคนใส่กล้วยหอม กินมันสิหอม อันนี้ไม้ไหม ไม้เฮ็ดให้สร้างเนี่ยตัวนี้ เป็นที่ไหน ไม้ใหม่ ตุ่มบ่มีบ่มีล้าน ตัวนี้ตุ่มบ่มีล้าน ที่เขาบ่ บ่เขา บ่เขาตุ่มบ่มีล้าน โอ้ ยังโอเคอยู่เว้ย มันบ่เขาเขาอยู่ตัวนี้ ตัวนี้ตุ่มนี่สูตร สูตรตุ่ม มาจากศรีสะเกษด้วยจากศิลาลาดด้วยนี่ตุ่มแบบนี้ อันนี้ เขาเอิ้นตุ่มตุ่มบ่มีล้าน แต่ตุ่มมีล้านจะเป็นตุ่มแบบนี้ครับนี่นี่ นี่ นี่เขาเอิ้นล้านมันนี่ นี่ตัวนี้เป็นล้าน มา มาจ้างเขาเฮ็ดต่างหากอีกเด้ อันนี้ซื้อมาซื้อมาแบบนี้ แต่มามาจ้างเขาเฮ็ดล้านอีกต่างหาก ผู้ลางคนถามมีตุ่มบ่ ตุ่มซื้อราคานี่แบบนี้มานี่ สองร้อยห้าสิบ มาจ้างเขาใส่ล้านอีกร้อยกว่าบาท เป็นหลังหนึ่งนี่ก็สิ เบ็ดเสร็จก็สิ สามร้อย ห้าสิบ เป็นอย่างต่ำ นะ คันสองร้อยห้าสิบได้แต่ตุ่มแบบนี้บ่มีล้าน บ่มีตาดมันก็คือ บ่มีตาดบ่มีล้าน ตัวนี้บ่ทันได้เฮ็ดล้านใส่ มันก็บ่ค่อยเข้า แต่ทางทางศรีสะเกษนี่ใส่แบบนี้โลดนี่ทาง ศิลาลาดนี่ใส่แบบบ่มีล้านบ่มีตาดเลย เพราะว่าดินพื้นดินเขาแข็ง พื้นดินข้างล่างมันแข็ง อันนี้พื้นพื้นดินมัน มันเป็นดินทรายดินโพเพ พื้นที่มันคนละพื้นที่ มันเขาต้องปรับให้มันเข้ากับสภาพพื้นที่ มีบ่ อ่าโอเคอยู่ครับ หลังสุดท้ายก็โอเคอยู่พี่น้อง อ่ะ อือ คือนะ หลังสุดท้ายอ่ะ เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง หลังสุดท้ายพี่น้อง สวดสวดเลยครับ พูด มาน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  หลังสุดท้าย หลังนั้นคันคันมันนั่นลักบ่บ่หลุดก็สิ มีเปอร์เซ็นต์เข้าอยู่ มา เท่พี่น้องเบิ่ง สรุปยอด เดี๋ยว ทั้งหมดสิบเจ็ดหลังวันนี้ใส่สิบเจ็ดหลัง บ่เขาอยู่สองหลัง อ่ะพี่น้อง เฮ้ย อี ถุงขาดโอ้ อาจจะประมาณห้าโลได้อยู่ห้าหกโล มีละ ถุงขาดโอ้ ไป ปลอดภัย ฮะ ฝากติดตาม ช่อง บ่หาบ่ได้กิน Channel ทางช่อง YouTube ครับแล้วก็ เพจ อ่า บ่หาบ่ได้กินแฟนเพจ Facebook ถนอมพระพินิจครับ ฝากพี่น้องครับมัน อย่าลืมติดตามนะครับเด้อกดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้นำครับ